หวานมาสิบปีแล้วครับ อาการหนักถึงกับว่า นอนแล้วขึ้นไม่ไหวครับ ไม่มีแรงนะต้องส่งมือให้เมียดึงขึ้นทุกวัน ดึงขึ้นมานั่ง เดินตัวเปล่าก็เซ เรียกว่าทำงานหนักไม่ได้เลยเหนื่อย รู้สึกท้อแท้ในชีวิตเหมือนกันนะว่า เอ๊ะทำไมเราเคยสุขภาพดีตอนหนุ่มๆเที่ยวกินได้สะดวกสบายพอมาเป็นเบาหวานนี่ผมหมดกำลังใจนะคิดว่าชีชีวิตนี้คงจะ ต้องฟอกไตแน่ ถ้าฟอกไตผมก็คงหมดอนาคตนะ แต่บังเอิญผมมาเจอเซตินเนี่ยครับ ผมหายเป็นปลิดทิ้งเลย ผมทานตั้งแต่วันนั้นมาจนทุกวันเนี่ย อาการของเบาหวานที่ทานใหม่ๆนะจะไม่หิวข้าว แต่เดี๋ยวนี้พอเบาหวานหายปั๊บเนี่ย มันกลับกัน ทานเซตินไปมื้อเนี่ย ประมาณชั่วโมงเดียวหิวข้าวละแต่หิวแบบทนได้ หิวแบบสบายๆแบบคนปกติ ทาน ขนมปังชิ้นนึงก็อิ่มอยู่ได้ครึ่งวัน นะรู้สึกว่าผมกลับมาดีเหมือนเดิมอ่ะ เหมือนกับตายเพราะเกิดใหม่เลย